รูปนี้ครับ เป็นรูปที่จิตอาสาครับ ไปถ่ายทำมา ถ่ายทำแบบหลบๆซ่อนๆครับ โฉมหน้ารถใคร สวมรอยถุงยังชีพที่สภ.ดอนเมืองผมจะอธิบายรูปนี้ให้ท่านเข้าใจครับว่า รถคันนี้ครับติดป้าย แล้วก็เข้ามาบรรทุกของที่สบพครับ มารถเปล่าไม่มีถุงยังชีพพวกจิตอาสาเนี่ยก็ขนถุงยังชีพนะครับขึ้นรถเหมือนที่ขนให้กับรถที่ติดป้ายของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับ ท่านประธานดูรูปต่อไปครับ เป็นรถของสสดอนเมืองครับ สวมรอยขนถุงยังชีพบริจาคจากประชาชน จากสบพดอนเมืองไปบริจาคโดยใช้ป้ายผ้าอื่นตบตาครับ เชิญร่วมบริจาคช่วยเหลือน้ำท่วมจากชาวดอนเมืองครับ ธรรมดาเขาต้องไปเรี่ยไรกับพี่น้องประชาชนข้างนอกเนี่ยแต่นี่มาเรี่ยไรเอาของที่ศูนย์สบพครับ อย่างนี้เรียกว่าเรี่ยไรหรือเรียกว่าอะไรครับผมเรียกว่าเรี่ยราดครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายการุณโหสกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมขออนุญาตใช้สิทธิพาดพิงซึ่งคุณสิริโชคโสภานะครับก็ผมเพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองว่าท่านนั้นเป็นแฟนคลับในการติดตามข้อมูลข่าวสารของผมมาโดยตลอดแต่อย่าคิดเกินเลยกว่านี้นะครับเสียวครับ ท่านประธานที่เคารพครับสำหรับการกล่าวหานะครับของทางพรรคฝ่ายค้านได้ยื่นถอดถอนท่านพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกนั้น โดยใช้ผมเป็นตัวกระทบชิ่ง กราบเรียนด้วยความเคารพครับว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้น ในมาตรา 266 มีการกล่าวหาครับวรรคแรกซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของมาตรานี้ระบุไว้ชัดเจนครับว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต้องไม่ใช้สถานะ หรือตำแหน่งการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าไปก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมสสของพรรคเพื่อไทยไม่ได้ใช้สถานะไม่ได้ใช้ตำแหน่งของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและไม่ได้เข้าก่ายและไม่ได้เข้าไปก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อประโยชน์ของตนเองหรือผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองเท่านี้แหละครับก็ไม่มีเหตุผลที่จะฟังขึ้นในการกล่าวหาในครั้งนี้ ขออนุญาตเข้าเนื้อหาที่กล่าวหาครับมีเป็นประเด็นประเด็นผมคงใช้เวลาไม่มากมายครับ ท่านประธานครับในกรณีที่มีคลิปออกมาครับมีรถ6ล้อ ที่มีลอกอยู่บนข้างบนที่เขาเรียกว่ารถห้อยนะครับที่มีบอกว่าชาวดอนเมืองเชิญร่วมบริจาค ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่ารถคันนั้น เป็นจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของพี่น้องชาวดอนเมือง และในทุกๆครั้งครับที่มีผู้ประสบอุทกภัยท่านทราบไหมครับผมได้นำคนดอนเมืองนั้นไปบริจาคเงินช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบอุทกภัยในช่องทีวีนะครับขออนุญาตเอ่ยถึงคือช่อง3ครั้งหนึ่งไม่ต่ำกว่า 300,000 กว่าบาทนั่นก็คือจิตใจของพี่น้องชาวดอนเมืองซึ่งเหตุผลเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครับรถที่นำมาวิ่งบริการนั้นเขาสามารถที่จะติดอะไรก็ได้ครับเพราะเป็นเงินเขาเป็นรถเขาไม่เกี่ยวกับผมนะครับในกรณีนี้ กรณีต่อมาครับ มีเปรียบเสมือนว่ามีรถทหารมีติดป้ายนะครับมีของเต็มรถเลยข้างรถเขียนว่าศูนย์ประสานงานเป็นป้ายศูนย์ประสานงานสสการุณโหสกุล ท่านครับ ผมเองนั้นได้เป็นผู้แทนมา15 ปีแล้วครับในการเป็นสมาชิกท้องถิ่นถึงวันนี้ ผมคงไม่ ขอใช้คำว่าปัญญาอ่อนหรอกครับ รถวิ่งนั้นทำไมต้องใช้คำว่าศูนย์ประสานงานครับ ผมเชื่อครับว่ามีพี่น้องชาวหมู่บ้านสิริสุขซึ่งเป็นผู้นำชุมชน ได้ประสานงานกับสปภ.ไปขอของนะครับจากสนามสุพัชลาไสยครับ แล้วเขาเองนั้นก็เห็นว่าเรานั้นทำงานอย่างต่อเนื่อง ท่านทราบไหมครับ ที่สี่แยกศรีสมานนั้น มีเรือนะครับไม่ต่ำกว่า40ลำซึ่งพี่น้องนั้นได้ส่งมาช่วยเหลือขออนุญาตเอ่ยนามครับความดีไม่เอ่ยไม่ได้คือท่านสสชาดาไทยเศรษฐ์ ส่งเรือมา40ลำครับพร้อมกับอาสาสมัครไม่ต่ำกว่า50ชีวิต และก็ขอเอ่ยนามครับคุณพ่อสนอเทียนทองส่งรถ6ล้อรถ10ล้อไหมผมไม่ต่ำกว่า10คัน ท่านทราบไหมครับ สิ่งเหล่านี้ผมได้มาเพราะความเป็นการุณโหสกุล และท่านทราบไหมครับ ค่าใช้จ่ายวันหนึ่งตั้งแต่น้ำท่วมดอนเมืองนั้นเกือบเดือนแล้วครับวันละกว่าแสน มีใครพูดถึงครับ สิ่งเหล่านี้เป็นความอึดอัดและอัดอั้นอยากจะบอกกับท่านประธานผ่านไปถึงผู้ที่อยากจะพูดอะไรก็พูดท่านประธานครับ ผมเรียนยืนยันครับว่าป้ายที่ติดข้างรถนั้นผมไม่ทราบ แต่เป็นพี่น้องประชาชนเขารักเขาอยากจะทำในนามเรานั้นผมห้ามเขาไม่ได้ครับ ต่อมาครับ รูปที่มีถุงยาบอกว่ามีโลโก้กทมด้วยนะครับผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับว่าเป็นภาพที่แต่งขึ้นชัดเจน ชัดเจนครับ ผมเองกราบยืนยันกับท่านประธานครับว่าผมเองในการแจกของผมจะแจกกับมือครับไม่จำเป็นต้องมีป้ายครับดอนเมืองคนรักอยู่แล้วครับ ท่านประธานครับผมไม่ใช้เวลาเยอะครับเพราะว่ามีพี่น้องที่จะต้องอภิปรายอีกหลายท่านนะครับ สำหรับรูปนะครับที่มีกองสิ่งของพเนินเทินทึกนะครับในสปภ.ของดอนเมืองนั้น ผมกราบเรียนด้วยความเคารพครับต้องกราบหัวใจของพี่น้องอาสาสมัคร เราเองนั้นเปิด8 โมง 9 โมงเราบอกว่าเราเลิก3 ทุ่ม ท่านจะเห็นในภาพครับ ไม่มีคนอยู่มากมายเท่าไหร่ครับ ในช่วงที่ไปถ่ายนั้นจะเห็นว่ากองสิ่งของใหญ่ๆกองนั้นมันเป็นจิตอาสาของพี่น้องประชาชนซึ่งมาแล้วหลัง3 ทุ่มบอกขอทำงานเถอะ เราเองก็บอกว่าพี่ครับ พี่ๆน้องๆอาสาเหล่านี้ เขาเองนั้น ทำงานมาตั้งแต่เช้ายันค่ำเขาไม่ไหวแล้วแต่ถ้าพี่น้องจะทำพี่น้องก็ทำนั่นคือสิ่งที่เป็นน้ำใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทุกเสื้อสีได้มีโอกาสมาร่วมกันในการที่จะทำความดีส่งน้ำใจไปช่วยเหลือพี่น้อง เราห้ามน้ำใจเขาไม่ได้ครับเช้ามาเราก็เห็นกองพะเนินเทินทึกแล้วท่านจะเห็นภาพครับว่าไปถ่ายในช่วงหัวรุ่ง ฉะนั้นแล้วครับสิ่งเหล่านี้รอที่จะแจกจ่ายไปสู่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนครับ ท่านประธานครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมแล้วก็กราบขอบพระคุณท่านประชาพรมนอกครับที่ท่านเมตตาได้พูดแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมชื่นใจที่สุดครับ นายสิริโชคโสภากล่าวหาชัดเจนครับบอกว่าผมรับรื้อผนังกั้นน้ำ เท็จชัดเจนครับ พูดหลายครั้งแล้วครับสื่อต่างๆในวันนั้นก็อยู่ในที่เกิดเหตุครับว่าผมเป็นคนปรามพี่น้องประชาชนห้ามรื้อเด็ดขาด แล้วผมเองนั้นก็เห็นครับว่ามีแนวรื้ออยู่แล้ว6 เมตร แนวรื้อนั้นนะครับน้ำลดลงเรื่อยๆจนกระสอบทรายเล็กๆโผล่ ต่อรองกันไปต่อรองกันมากราบแล้วทวงบุญคุณเขาแล้วผมพูดไม่รู้กี่ครั้งครับว่าคุณขอคืบได้คืบขอศอกได้ศอกวันนี้ผมยอมคุณไม่ได้คุณจะมารื้อตรงนี้เดี๋ยวพี่น้องในกรุงเทพเดือดร้อนขอโอกาสให้สปภ.หรือรัฐบาลได้บริหารน้ำระบบบวนรวมก่อนเราค่อยมาดูตรงนี้กัน ต่อรองไปต่อรองมาก็ไม่ยอมจะไปปิดดอนเมืองโทเว ขอร้องไปขอร้องมาสุดท้าย เขาเองนั้นก็ต่อรองผมก็บอกนะครับในจิตวิทยาที่ผมมีการที่จะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนแล้วผมก็รู้ว่าวันต่อๆไปนั้นเราจะทำอะไรต่อ ผมก็พูดคุยกับพี่น้องครับว่าพี่น้องครับ วันนี้ผมยอมท่านไม่ได้จริงๆถ้าในวันพรุ่งนี้เวลา6 โมงเย็นขอเวลา2 วัน6 โมงเย็นในวันพรุ่งนี้ ถ้า ทางบ้านเมืองไม่มารื้อผมจะนำพาท่านรื้อเองนี่คือสิ่งที่ลูกผู้ชายคนนี้พูดครับ แล้วก็รับโดยสดุดีในคำพูดนี้ถูกตำหนิติเตียนโดยพระท่านนะครับท่านประชาพรหมนอกด้วยความเคารพครับ ท่านเห็นต่างกับผมเพราะท่านเองต้องรักษาระบบใหญ่ไว้แต่ผมเองทำด้วยจิตใจที่เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนในเวลานั้นคิดเองตัดสินใจเองในการที่จะผ่อนคลายเขา โดยประสานงานกับท้องที่นั่นก็คือสถานีตำรวจนครบาลดอนเมืองสิ่งใดๆก็ได้ครับที่จะคลายนะครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนั้นคลายใจลงได้คลายร้อนลงได้ เขาขอเล็กๆครับกระสอบเล็กๆในแนวนั้นเอาออกเพื่อให้เรือผ่านได้ สิ่งเหล่านี้เราทำให้ไม่ได้เหรอครับ ในนามตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนดอนเมืองซึ่งเขาเลือกมา เขาสัญจรไม่ได้น้ำท่วมขังเขาเขาขอให้กระสอบทรายเล็กๆที่ติดแนวกั้นออก ผมก็ปรึกษาหารือกับคนในพื้นที่ก็สามารถให้เขาออกได้บ้างเพื่อผ่อนคลายบรรยากาศสิ่งเหล่านี้ถือว่าประสบความสำเร็จครับแต่เช้ามาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับผมกล่าวหาเอามาโจหัวบอกว่าการุณพาคนลือบิ๊กแบ็คเจ็บปวดครับคนในพื้นที่ก็ด่า ภาพรวมๆของคนทุกคนก็ด่าหาว่าการุณเป็นคนทำลายระบบ ขอความยุติธรรมนะครับ ท่านประธานครับอีกนิดเดียวครับใช้เวลาไม่เยอะครับสำหรับคลิปปากเกร็ดนะครับ ผมขออนุญาตย้ำแล้วย้ำอีกครับขอท้าคุณสิริโชคโสภาครับ เราเดิมพันตำแหน่งกันได้ไหมครับ แล้วผมจะตอบคำถามท่านครับว่าสิ่งที่ท่านเอาคลิปมาเปิดนั้นมันหมายถึงอะไร ไม่ใช่ท่านพูดมานะครับเพื่อที่จะเอาบรรยากาศของการเมืองเอาน้ำลายมาพ่นผมถือว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ยุติธรรมครับกับคนทำงานท่านประธานครับ ผมย้ำแล้วว่าในเวลา1 ทุ่มมีพี่น้องประชาชนสองฝั่งปากเกร็ดกับดอนเมืองนั้นมีปากเสียงมีปะทะกันเพราะว่ามีการกั้น ลำน้ำคลองประปาผมเองก็ไปที่เกิดเหตุครับผ่อนคลายโดยการพูดคุยต่อรองกับนักการเมืองท้องถิ่นซึ่งเขามีอำนาจอยู่ตรงนั้นนายกเทศมนตรีและก็สสผมพูดไปแล้วถึงพี่มนตรีครับท่านสสเฮงสสมนตรีของผม มีการพูดคุยกันเสร็จชาวบ้านมีความสุขกลับบ้านไปตอน2 ทุ่มบอกว่าปากเกร็ดจะแบ่งมีรถอยู่10 คันจะแบ่งให้5 คันอีก5 คันจะเดินตามแนวถนนเลียบคลองประปาปั้นคันอีก5 คันจะส่งเข้าดอนเมืองแต่ท่านทราบไหมครับในเวลาประมาณ4 ทุ่มคันระยะยาวเลียบคลองประปาของปากเกร็ดปั้นเรียบร้อยแล้ว แต่ดอนเมืองนะครับปากเกร็ดไม่ส่งรถไปทำ ชาวบ้านก็มารวมตัวกันอีกผมก็ต้องออกมาปรามกันอีกแล้วผมก็มาบอกว่าผมเองนั้นไม่สามารถจะพูดคุยได้และยืนยันว่าสิ่งที่พูดมาในตอนหัวค่ำนั้นผมไม่เกี่ยวข้องผมจะกลับและผมไม่สนใจผมก็กลับมาขอความเมตตาจากผู้ใหญ่ในสบพก็กราบขออภัยท่านครับท่าน พระท่านรัฐมนตรีธีระวงศ์สมุทรนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้นำรถกรมชลประทานครับไปถึงเวลาประมาณเกือบตี 3เสียงที่ผมพูดเนี่ยแหละครับเป็นเสียงที่ผ่อนคลายครับพี่น้องชาวดอนเมืองและพี่น้องชาวปากเกร็ดเสียงโหวกเวกครับ บอกพี่น้องครับ นี่รถกูนะครับไม่ใช่รถชาวปากเกร็ด คำว่ารถกูหมายถึงว่ารถที่เราพามาและเสียงชัดเจนครับขอนะครับเสียงชัดเจนบอกว่าให้ปั้นคันกั้นน้ำในฝั่งของดอนเมืองเพราะว่าทางปากเกร็ดเนี่ยปั้นไปเสร็จแล้ว ชัดเจนนะครับ เป็นรถของกรมชลประทานครับส่งมาทั้งหอยส่งมาทั้งโป๊ะส่งมาทั้งรถแบ็คโฮนะครับฉะนั้นแล้วก็ยังยืนยันนะครับด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความตั้งใจที่จะเป็นแนวปะทะและบอกว่ามีคลิปนะครับว่าในอำเภอปากเกร็ดในวิเศษพวงเพชรเนี่ยผมท้าทายไปหลายรอบผมต่อว่าต่อขานไปทางทีวีแล้วว่าไม่มีวุฒิภาวะในการให้ข่าว เขาว่าได้ยินเขาว่าคุณเป็นนายอำเภอไม่ได้หรอกครับ เขาว่าแต่คุณเอามาพูดออกสื่อครับบอกว่าประมาณตี 3มาลื้อครับ ผมเองนะครับ เดินเหยียบน้ำนะครับน้ำยังกัดครับแล้วผมจะไปเหยียบอะไรกับแบ็คโฮครับ
ครับ
ท่านประธานครับ ผมยืนยันครับว่าสิ่งที่ผมได้แก้ต่างในสิ่งที่เกิดขึ้น 4-5 ประเด็นตรงนี้ ผมยอมรับด้วยความสลดใจครับ สลดใจกับพวกที่มีจิตใจคับแคบ ไม่เคยคิดนโยบายครับ คิดแต่จะต้องทำลายล้าง
ท่านการุณครับ
ไม่ชอบสร้างสรรค์ครับ
ท่านการุณนะได้ชี้แจงผมจดไว้ 6 ประเด็นที่เกี่ยวกับท่านนะ
ผมจะจบไม่เกินครึ่งนาทีครับท่านครับ
ครับ
ขอให้ผมได้ลงท้ายสรุปเหมือนท่านสิริโชคโสภาได้ไหมครับ ท่านประธานครับ
คืออย่างเงี้ยเดี๋ยวไปพาดพิงกันมาเดี๋ยวท่านก็ขอใช้สิทธิ์ผมว่าท่าน
ผมยืนยันว่าไม่พาดพิงใครครับผมมีวุฒิภาวะพอครับที่ผมจะพูดอะไรและรับผิดชอบตัวเองครับ
ชี้แจงข้อจริงพอสมควรแล้ว เชิญ
ท่านประธานครับ ผมยืนยันครับว่าผมนะครับ ยืนยันว่าไม่ใช่จำเพศพวกคิดทำลาย ไม่ใช่พวกที่ดีแต่นะครับดีแต่ด่า โชว์ลีลาโวหาร ท่านประธานครับ ผมไม่อยากให้คนพวกบางพวก ใช้วิกฤตของบ้านเมือง มาสร้างโอกาสทางการเมือง และท่านเชื่อไหมครับ ผมพูดไปหลายรอบแล้วว่าวันนี้น้ำลายท่วมคราบน้ำตาของพี่น้องประชาชน
เอาละนะพอละครับ
ผมตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติและประชาชนครับ
ครับขอบคุณมากครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องประชาชนของผมท่านประธานครับ10 วินาทีครับ ผมเขียนไว้ผมก็อยากจะอ่านให้ท่านประธานฟัง มีคนเขาบอกว่าหลายคนเปรียบเทียบ ผมเหมือนช้างศึกในสงคราม จำเป็นครับ ที่ต้องถูกคมของ ธนู หรือเกาทัน ผมหลบไม่ได้หรอกครับ เกาทันจะมากี่ลูกจะมากี่ดอกนั้น แต่ผมนั้นยืนยันว่าผมมีจิตใจที่เข้มแข็งในการที่จะฝ่าฟันตรงนี้ไปให้ได้ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับท่านประธานครับ ผมจะน้อมรับคำตัดสินด้วยสดุดี ไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ มีอีกท่านหนึ่งที่ถูกพาดพิง